สูเตรียมตัวรถเด้อสูกูว่าอีกบ่โดนสูสิได้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วล่ะ
ขออนุญาตประกาศนะครับ
ประกาศว่า
กรุณาเหลือไว้ให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
เตรียมตัวรถ
อ้าว
แม่นหยัง
พี่น้องเขาบ้านไปเลยกัน
เอว
ฮะ
พี่น้องบ่ได้อยู่ทั้งนั้น
ฟังเลย
งวกไส้ไปทั้งขวา
โอนเลยติ
โอนแล้ว
โอนแล้วโอนแล้วโอ้ย
โอนให้เจ้าแล้วเหลือแต่โอนให้ข่อย
ปอบมึงไง แป๊บนึง
เอามันเบิดเด้อ เออ เออเออ เออ อย่าไปโยนใส่เพิ่นที่เหรอนะ เดี๋ยว คิดใส่บ่ เป็นจังไง มีมึงบัดนี้อย่าไข่ใส่กระดาษทิชชู่เด้อ มันดิเสียของเพิ่นเด้อ คันบ่ไหวกระโดดน้ำซะก่อน เฮ็ดให้บ่แห้งล่ะ หายใจแห้งเถอะ เออเอออย่าไหวน้องตำปะนั้น เอาไปตั้งงวยถิ่มแต่เนาะ
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
เนี่ยบ่ทันล่ำอยู่
อะไรล่ำเจ้
เออล่ำซะก่อน
หอดใจแล้ว
ล่มพัดตึง โอ้ยได้เผาใส่ปีใหม่ซะเนาะ เอาไหมตั้งขี้ไหม
เอาแบบ เอาแบบเร็วๆเด้อ ตอนนี้รอดลุ่มในพลังแล้วเอาเร็วๆ
เอาแบบเร็วๆ
เทป เทปมึงมองแม่นะ มึงดูอ่ะมึงกลัว
เอาจะไปหาเลี้ยงเพิ่นนะ
เอาแบบเร็วๆให้มันตกใจไว้รุ่น
เออ เออจานให้
ไป ล้อมพระเตินกำพูกระดึงเขตเมืองเลย ไฟฟ้าน้อยลมเจ้าเอ้ยพ่อผู้เจ้าแม่งเลยที่ถือโอ้ย
แม่นหยัง
แล้วปนี้กูขาดใจตายตัว
เอาขอยกำลังมวนแหม
กูจะได้ใช้เงินน้ำเขาบ่นี่เขายังว่าเขาจะใช้เงินผู้เดียวอยู่นี่
เอาเจ้าขันวันเร็วๆ
เอาซาซา
เอาจ้าจ้าอาจารย์จ้าจ้า
เอาซาซาไม่ต้องเอาเร็ว
เอาไม่ต้องเอาเร็วจัน
เอาซาซา
โอ้ยใจแม่นเมาละเอาใจยากเว้ย
เฮ็ดตั้งไหนก็ได้ตัวว่องกู
เอาว่าไปจันนะ
ซาซา
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
โอ้ย
แม่หยัง
เสียวเล่นสู้บ่
เอากันว่าซาซา
ฮะ มันก็ มันวันเร็วถูกกับเร็วโพดจ้ากับจ้าโพด
เจ้าเสียวจังได
เพื่อนเล่นเหรอ
เจ้าเสียวจังได
เอาพอดี
เอาคันเอาพอดีเจ้ากะสิว่าพอดีโพดอีกละ
มันมันไม่พอดีโพดดอก ขอลองอะไรเล่นให้แม่ดีๆนะล่ะ
เอาเอาเอารถเอาแบบพอดีแบบพอดี
จะขวบแล้วนี่ แปดสิบห้า แฟนคลับไม่พัสลีทีเนี่ย ป้าถึงเลขสองหมื่น เจ้าขายเข่าสองสอบ จังสี่แหละยายเอ้ยวาสนาก็น้องมันบอกคือกัน ป้าดอีแม่แปดสิบกว่าปี
แปดสิบห้าปี
ป้าดอีแม่ถือเลขอีกแล้วแม่เอ้ย สาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้แม่เด้อจ้าโอ้สาธุสาธุสาธุค่ะสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไส้ลูกหลานไปโดนๆเด้อเอาเอาไข่ไม่ปัสลีเอาเอาเอาไข่กันไปไข่กันมาไม่ได้ไปเสรกว่า
อาม่าก็จะไปเมียนไทย
แข็งแรงแข็งแรงค่ะเงินลอยที่แม่ให้มากสิเก็บไป ได้บ่บัว
โอ้ย เก็บไว้ดีๆตัวเนาะ
จ้า สาธุค่ะแม่ วันไหน พี่บางบาง
เดี๋ยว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 
นี่ยัง
เอาจะประกาศว่าจังไหนบ้างหัน
เพื่อชีวิต
เอากับเจ้าประกาศเพลงเพื่อชีวิตเจ้าคือบ่ลองไม่เพื่อชีวิตเจ้าคือจะลองเพลงนี้
อ๋อก็เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเท่าไหนเดี๋ยวนี้
เพื่อชีวิตสมีเขี้ยวอยู่หน้าห้านนี่ดิ
เอาเพื่อกับเพื่อใช่ไหม
ขอเสียงคนหีเขี้ยวหน่อย ขอเสียงคนมักผัวเขา ดิ พอหรือยัง พอหรือยัง สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ได้แต่เราเราสู้คนในใจเขาไม่ได้ดอก เอเลีย
แม่นหยัง
ไม่ยังไงยืนขโมหมาอยู่เนี่ย
คนคน
อ๋อ ยืนขโมคนนั่นคือใจสุดเหลียงเออเฮอแท้
สีแดง
ฮะ
สีแดง
สีแดงดิ
ครับผม คือได้ยินข่าวว่าหมานแท้หมานเหล่าหมานยามาสารคาม
มันเบิดลาบ้านแฟนเก่าเนาะ
เอาเอา เอาแฟนเก่าสารคามสิ
เออแฟนเก่าสารคาม
แฟนเก่าเจ้า
แฟนเก่าเจ้านั่นล่ะ
มาแล้ว
น้ำแดงเอามาถวายกุมารทอง จักบาท เอาคือเปิดแล้ว
เพิ่นเปิดให้ว่างหันนี่ละ
ตีเออเปิดมาแล้วบ่กล้ากินแล้วเนาะ
เออ
เออที่อาจใส่ม่อนมาไปสิแลนน้ำก้นเลยทีจังดี
เออ
เออเออ
เฮ้ย โอ้เนาะ
บัดสิย่างจากอุดรฮอดขอนแก่นกลับมากลับไป เอาผ้าผ่านผ้าบาไหล น้ำตาไหลย้อยยาง บางทีก็ให้ บางเทียก็ยิ้มไปน้ำทางเป็นชีวิตห่างห่างอำนวยการสร้างโดยเธอ
เพื่อนน้องก็เอาหลอดถอดออก
มีอยู่บ่
อย่าไปถามนะเนี่ยตายบ่บัดเนี่ย กูว่าแล้วตัว
เอ้ย แม่นบ่ได้มาอันนี้อยู่หม่องนี่ควันไว้ไล่ออก
เอาเพิ่นก็เห็นงานของเพิ่นดีๆนี่ล่ะ
มันอยู่แต่ใดติ
มัน มันก็อยู่แต่เป็นสั้นแต่ไหน
ติ
เออ
ขอโทษหลายๆออกมาอย่างไรนี่
เอาออกมาลองเพลงซอยเจ้าแล้วเนาะ
ออกมาลอง
ออกมาลองเพลง
เออ
พาดรายงานตัวกับพี่กับน้อง
ฮะ
รายงานตัวกับพี่กับน้องก่อน
รายงานตัวกับพี่กับน้องก่อนขอ
นะคะพี่น้องคะในฤดูกาลนี้และกันฤดูกาลพันปานไปโอ้ต่อต่อไป ฤดูกาลต่อต่อไปฝากตอนไว้น้ำแน่นะคะมาหาพี่หาน้องมือนี้ผู้ประสบการณ์ผู้ประสบการณ์ผู้รู้ถูกว่าจะไปติดฝากตอนพี่น้องระดับเวทีถูกผู้ทุกคนพี่น้องจะฟังผู้ต้องไปไหนไปภาษาที่จะมาจากไหนพี่น้องถูกผู้ต้องแต่พี่
หัวหน้า หัวหน้า อย่าสิไปเว้าเร็วปานนั้นแม่เว้าน้ำก้นยังไงไปเว้าเร็วกระดอกกระเดีย
อีกแล้วติ
เออ
เอาแบบไหน
เว้าซ่าๆอย่าสิไปเว้าเร็วปานนั้น
ค่ะ
เอา
มา
มาจังเห็นแต่กูเห็นหน่อยแต่เนาะบานนี้เนาะ
ไป เอาจังไหนไอ้
เอาพอดีพอดีเนี่ยเป็นหยัง
มาหาพี่หาน้องมือนี่บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงสาวผลงานเพลงเร็วลูกถุงวาไรตีเอามาฝากต่อพี่น้องด้านหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็นบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองสนาบุญปันเขากีบุญปีกินน้ำไปเบิร์ดสู่งานว่าแต่เอื่นใส่เอื่นหาหนึ่งบนผลงานเพลงใหม่พัสดีเอามาให้พี่น้องด้านหน้าเวทีทุกๆท่านนั่นก็คือผลงานเพลงเพื่อชีวิต
เออ โอ้สิร้องฮอดเพลงเพื่อชีวิต
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอากันเด้อข่อยบ่สู่
เอา คือทีมแม่ละสูนั่น
เบิ่งเอากันโลด
ปาด
ปาด
จักปีละแม่
โอ้สาธุอีแม่ เดี๋ยวกระตาให้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแมวกระตามาให้ พี่น้องเอ้ย เท่าไหร่แล้วแม่
ปะ ปาดอีแม่คอยถือเลขสองหมื่น
ตี
ก็เลยมาเอาเงินมาให้ไม่พัชรี